เช้าวันนี้ผมอยู่ที่ อำเภออุ้มผางนะฮะ เดินทางมากับ เพื่อนๆ ตอนเช้าก็ยังมีหมอกอยู่ อากาศเย็นฮะ ผมยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่เลย
ครับผม
หนาวไหมครับคุณลุง
เย็นหน่อยๆครับ
เย็น
เบาหนาวได้หน่อยแล้ววันนี้
ถือว่าโอเคเลยครับ เดือนมีนาเนาะ หน้าร้อนแล้วที่นี่ยังมีหมอกอยู่
มีครับ
แล้วยังต้องห่มผ้า <laughs> ผมก็ใส่เสื้อกันหนาว ปกติอยู่ที่บ้านนี่พัดลม
วัดครบ <laughs> อยู่ผ่านดีอย่างเดียวครับอย่างเงี้ยครับ
ที่นี่ไม่จำเป็นเลย ครับ ก็ห่มในห้องพักอ่ะ ก็มีแอร์ตัวเบ้อเร่ออยู่เลย เฮ้ยเขามีไว้ทำไม
แต่กลางวันมันร้อนครับ
<laughs> อ๋อ ครับ
ถ้าประมาณ5 โมง 6 โมงเย็นไปแล้วมันจะเย็น
พอออกจากพบพระมาถึงเมื่อคืน โอ้ ที่นี่เย็นมากเลย น้ำค้างลงด้วย
ยิงโน่นนะยิงไอ้อุ้มเปี้ยมหนาว กลางทางนะครับ
ครับ
ที่เราพักรถ
ครับ
อุ้มผางมันอย่างนี้แหละมันจะร้อนกลางวันกลางคืนมันจะเย็น
โอ้ ชัดเจนเลยครับ ชัดเจนมากเลย ผมคิดว่าเดือนมีนา จะเรียกว่า จะไม่เอาเสื้อกันหนาวเอาติดๆมา โอ้ ได้ใช้จริงๆเลย
ร้องไห้มาหลายคนแล้วไม่เอาเสื้อมาอุ้มผางนี่นะ
ก็คิดว่ามันร้อนไง ผมคิดว่าช่วงนี้อาจจะ โอ้ตายแล้ว
น้องสาวผมมาเที่ยวหา ไม่บอกด้วยมันมาเดือนเมษาไม่บอกด้วยว่ามันหนาว
เดี๋ยวไปสวัสดี เจ้าของรีสอร์ทก่อน มานอนบ้านเขา แล้วไม่ไปหาเขา ก็ยังไงอยู่เนาะ เสร็จธุระจากตรงนี้แล้ว ก็จะไปแม่จันห่างจากนี้ไปอีก ขับรถไปอีกประมาณชั่วโมง เดี๋ยวบรรยากาศ ในการ มาทริปนี้จะเป็นยังไง ผมจะ รวบรวมบรรยากาศ ต่างๆ เกี่ยวกับอำเภออุ้มผางมาฝากเพื่อนๆนะฮะ ยังไงก็ คอยติดตามชม กันต่อไปได้เลยนะครับ
เออพอดีเลยพูดถึงอายุยืนนะ
พูดถึงอะไรฮะ
เขาบอกว่ารถแบบเนี้ยปล่อยยางแล้วไม่เป็นไรไง ไม่เชื่อลองดูดิ ปล่อยลมยางออกแล้วไม่เป็นไร
ปล่อยลมยาง
จะหรือจะลองดูว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะ สิบตาเห็นไม่เท่ามือปล่อยเลย
ปล่อยยางแล้วไม่เป็นไร
ลองดูไหม
ไม่เอา ไม่กล้าเสี่ยง ยังไม่อยากให้เกิดการสูญเสีย นี่เขามีไว้ทำไม
อ๋อ
เว
เขาให้พิจารณาตัวเอง
ลาโมโหหนูด่าไง
นะ ไม่รู้จะลงที่ไหนใช่ไหม
อ๋อ
ก็ นี่คือ ที่ระบาย
อ๋อ
อารมณ์
เวลาเมียด่าก็ใส่เลย
ระบายความคับแค้นใจ ครับ ต้องเตะโชว์หน่อย
ด่ามันที่เนี่ย มาแกล้งถามชาวบ้านเขานะโดนด่าจากโทรศัพท์มาไงมาแกล้งด่าชาวบ้านก็เลยลองเตะดูนะ
ลองดูหน่อย
เนียนตีเนียนได้ตีเนียน
เห็นไหมครับ
ตอนนั้นผมคุยกับกลุ่มปอพาโดเนาะเขาเป็นคนอีสานเนาะเขตนั่นน่ะ
อ่าฮะ
คนอีสานแต่จากแถวกับครับใช่
เออเขามากันอยู่แล้วคนก็มาปลูกไอ้สวนยางกัน
ปลูก ปลูกกล้วย <coughs> ตอนนี้บางคนนี่ว่า <coughs> เขาโละมะละกอนะเขาปลูกกล้วยคนลำบากตรงนี้ดกขนาดเนาะผือใหญ่อ่ะ
ทีนี้กล้วยดกลูกใหญ่
ครับผมเพิ่งเขาเอา <coughs> บางเจ้าเนี่ยเพิ่นก็เอาต้นตอทุเรียนป่าเนี่ยทุเรียนบ้านเนี่ยปลูกไปหมดอ่ะ
เขาส่งมาบ่อย อืม
ต้นตอแขกเนี่ยยังไม่ได้เสียบยอดเลย
อืม
วันนี้เขาสั่งให้ผมเอาผมส่งเสริมปลูกหมูซานกิงไม่ใช่ไอ
กล้วยไหน
ทุเรียนหมูซานกิง
เรียนบ่
ครับขอทุเรียนแซมหมดเลยนะ
ที่ เจ๊ที่ผ่านมาที่เห็นที่
ก็เนี่ยบ้านเฮาเนี่ยมันมีทุเรียนป่าของพม่าเยอะอยู่แล้วแต่เปิ้งเครื่อง
เดี๋ยวใช่ครับ
เขารถในลูกขนาดนี้
อ่ะมีโรงกวนอ่ะผมเคยไปเข้าไป
ลูกขนาดนี้เนี่ย
อ๋อจะ
นี่สับปะรดพันธุ์
หมอ
ของไต้หวันที่ผมปลูก
ตรงไม่ใช่วางตรงไหนอ่ะ
พี่ลองกินมาละมันกินได้เป็นแกนน่ะ
เนี่ย
ที่เรา
ครับบ้านเฮาแกนกินจะได้มันแข็ง
เรื่องน้ำนี่สำคัญมากสำหรับรถนี่
น้ำสำคัญต้องมีน้ำถ้ามีน้ำเนี่ยไม่ได้
ที่บนดอยมันมีตั้ง80 ไร่
ไอ้สับปะรดแบบเดือนที่ปลูกดีที่สุดคือ กุมภาก็มีนะ แล้วมันจะเก็บได้เหมือน5 เดือนนะได้เก็บ
อ่าฮะครับ
4 เดือนเกินถึง5 เดือนอะไรอย่างนั้นก็เก็บเกือบทุก4 วันนะ
สับปะรดเป็นพืชตัวใหม่ที่ว่ากำลัง เริ่มมาฮิตกันในบ้านเรา
นี่ผมชอบมาค้านกินกันแล้วไปทัวร์ไปส่งรถเจอที่แรกแวะมาซื้อมาเป็น
กองน้อยครับพี่
ปั่นแล้วใส่ตู้เย็นไว้
อ๋อแล้วมันเสาวรสขั้นหน้ามั้งครับหน่วยเหลืองๆกันนะ
เออครับ เออ
ผมก็เริ่มหัดกินเมื่อ2 ปีมานี้ไปแล้วนะแต่ก่อนนี้หั่นเฉยๆ
มันหอมเนอะมันหอมมันหอมติดตัวแล้ว
ครับ ผมหั่นแล้วผมเฉยๆสมัยก่อนเนี่ย
ตัว
ไม่สนใจพอเราไปหันประโยชน์มันได้อ่านได้ศึกษาข้อมูลเนี่ยโอ้ย
แต่นี่บอกประโยชน์มันเท่าไหร่นะแต่ว่าชอบรสชาติมัน
โอ้เนี่ยผมว่านะถ้าพี่ทำทัวร์อยู่แล้วนะช่วงถ้าคนเริ่มเข้ามานะโอ้นี่ปอ
นะ
<coughs> ผมมีเห็นสายพันธุ์หนึ่งอันนี้เดี๋ยวรอบหน้ากัน
ครับ
บุมีส้มเลยหวานเจี๊ยบแต่มันหวานเกินแต่กินให้ได้สุขภาพจริงมันต้องกินเนี่ยมีอมเปรี้ยวนิดๆ
ต้องอมเปรี้ยวครับต้องอมเปรี้ยวต้องอมเปรี้ยว ถ้าหวานก็จะได้เป็นน้ำตาลไปใช่
ใช่ใช่
ครับ ตอนนี้ ผม อยู่ ใน วัด พาณิชย์นฤมลนะฮะสมัยก่อนนะ ที่มีการค้าขายกัน เป็นวัวต่างม้าต่างขนสินค้าจากเมืองมะละแมง ผ่านมาทางเจ๊ดง แล้วเข้าไป ยังเมืองละแหง ก็จะใช้เส้นทางนี้นะฮะ คุณแม่ผมก็เคยเล่าให้ฟังว่า อดีตคุณตาผมก็ เป็นพ่อค้าวัวต่างม้าต่างเช่นกัน ก็ใช้เส้นทาง แม่สอดอุ้มผาง นะ ก็น่าจะมาพักที่นี่ หน้าวัดนี่ก็มี ร้านอาหาร เป็นข้าวเหนียว ไก่ย่างปลาดุกย่างสำหรับ นักท่องเที่ยว ที่จะพกพาอาหาร ติดเนื้อติดตัวก่อนการเดินทาง
ครับน่าจะฮังเล
ลังเลหรือฮังเล
ลังเลฮะ นี่วันนี้เป็นรู้สึกเป็นมื้อแรกที่มาอุ้มผางเราปลอดมาม่า
นะ
ฮะแต่เรายังอนุรักษ์เส้น
ผม
คิดถึงมาม่าไง
คือตอนเช้าผมไม่กินอะไรอ่ะ ผมจะกินข้าวสาย
อ๋ออย่างนั้น
แต่
ข้าวหลาม
คันจะไม่กินอะไรเดี๋ยวก็จะไปหิวกลางทางเพราะว่าเราจะต้องเดินทางนะฮะ อาหารการกินที่นี่มีหลากหลายเลยนะฮะ แกงฮังเลต้มจืด แกงฟักทองแกงเผ็ดแกงหน่อไม้ดอง ไข่พะโล้เยอะแยะมากมาย คงจะต้องซื้อติดตัวไปแล้วล่ะ ลาบก็มีนะ ครับผม
มาอุ้มผางมาได้ซื้อขนมเจ้านี้มา
ถือว่าพลาดเลยนะ
มาไม่ถึงอุ้มผางนะจ๊ะ
เตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวข้างหน้าในป่าไม่เจอแน่นอน นะครับ
นี่บอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่
อ๋อนี่มันเป็นคู่ขนานครับเส้นปูน
ที่เราไม่ชอบแต่งตัวนี่เพราะอะไรนะ
เพราะเราสวยอยู่แล้วไง ถ้าเราไม่สวยเราต้องเข้าร้านสวยไงคะ
เป็นไงเป็นไง ไปไม่ถูกเลย
ไม่รู้จะถามอะไรต่อแล้ว
จบ
คิ้วเดี๋ยวเขียนคิ้วไม่เท่ากันออกไม่ได้ต้องเราหวีผมหนูถึงสั้นตลอด
แล้วเราจะมีความรู้สึกว่ามีคนจ้องดูจุดผิดพลาดของเราตลอด
ค่ะนี่ทุกวันนี้คิ้วหนูสวย ทุกอย่างเราสวยอยู่แล้วไงเราก็ต้องไม่ต้องไปแคร์ใครไงเอาเรามั่นใจว่าเราสวยเราก็สวยไง
นี่แหละและความสุขมันก็เกิด
ความสุขก็เกิดขึ้นเรา
ที่เขาปลูกมะละกอกับปลาทะนี่นักสุดเลยก็
ปลาทะเส้นปลาค่ะ เดี๋ยวหนูจะปลูกตรงเนี้ย ไปพอที่หนูกันเลย ก่อนที่อยากให้ไปไกลๆเดี๋ยวกลับมาแม่แรงบอกมีใครไปดูที่
ไปดู